ของไม่ดีมีไม่น้อยรัไว้ใจคุณยายของไม่ดีมีไม่น้อยของไม่ดีมีน้อยดีต้องเพยรยายจบอลินปาต้องตลาดน้โฆณา้าก็้ มันปปนคุปดไม่ันมิจาบันดไม่ไม่ดย้ถ้าูถ้าพูคุอาไปใช้แล้วหน้าขาวเดกับกดปูจซื้อต่อเพราะว่าหน้าขาวแล้วคนเขาก็ซื้อ พีเชสเตอร์น่ากินน้ำแดงน้ำขาวเลเนาะวันนี้มาจะลองเซลกูหนักเลยเว้าวคู่ันมากไปใส่กล้องถ้าไปใส่กล้องมันแพงแท้ๆแม่ได้บัมพ์ท่าไม่ได้ช่วยคะแนนใช่ไหมาแชมพูดำไขมุกแชมูดำไขมุกฟรีมั้ยเนี่ยใช เปิดว่าของดีเลย่จะลองว่าค้องดีก่อนน้อยน้อยหนึ่งค้อมหน่อยมันเป็นค้องดีเพ่น้ยจยอดใส่เลยจะนาขาวมวนอุบุเลยดาสิปูบปากปูเปลกสิ่อยอดเลยกูเอาใจวาอีก ขอเสียงหัวได้ละเจ้ผู้สาวใส่เนี่ยผู้สาวมักเลยนะมองกันนะคันคันผู้ชายใส่ดิผู้สาวผู้ชายใส่ผู้สาวก็มักผู้สาวก็มักเพราะฉะนั้นนะยายถึงให้คนผู้ช้นะคะเนี่ยเขากจะหมักเด้ไหมผู้ชายนะไม่มีใครเราเราผู้ชายใส่แล้วก็ยำผู้สาวเขาจะหมักเนี่ยเนี่ยเขาจะจะมักไว้ไม่ได้ญานเสียรัก มาจับมาจับหลังมาจับตัวมุกเอาไว้ช่วย้อนสามหลังดีกว่าจะบูดาขบูดายบอดายบูดายบูดายบูดายบายายบายบูนายบูดาดายบายบเดาดายบูายบดายบูายบูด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 ายะเดายบูดายนดาาายบาาาาย ถ้าใครสนใจได้สักคนปูสนใจก็ซื้อได้ให้โทรมาโทรมาเนน่ยถ้าใครสนใจก็โทรมา093 573 2 6 0 3ค่ะถ้าซื้อก้อนเดียวเนี่ยเพื่อนว่าจะขาย190ค่ะก้าจะซื้อสองก้อนเพื่อนจะให้ก้อนละร้อยห้าสิบ พูดจีบขนาดเลยว่าขาพี่สักเตอร์ได้ด้วยดีกับตาหงชกนึงให้ให้กินเดี๋ยวถ้าคุณถ้าเขาไลน์มาแล้วซื้อกับคุณปู่นะยายจะตำช่มตำให้กินฟรีตลอดปู่ชายท้องที่นี่แหละเจ้าท้องเลยตแก่ตำยายลองไหมไม่เพรามตำกันแซ่บเดีคุณปู่โคชนาให้ยายเนี่ย จมตำก็คกได้ยี่สิบบาทว่าไหมยี่สิบบาทก็ขายห้สบาทก็ขายนะขายได้เลี้คนเลยเรคกน้อยโกใหญ่น้อยคกใหญ่พกเดียนั่นแหละปูโุกอร่อยก็มีอร่อยอีจายแล้วดสเแล้ววันนี้สหายแล้ววันนี้้เกิดเยนะคุกยก็ใ ชบูหขาวทุกคนที่่ปูม่เคยว่าขาวขาวทุกคนอะไรอาถ้าปาถอนไส้นี่สิขาวอยู่บ่ออาปูอ้าถอนไส้ขาวแว่ป้าถอนเขาไม่ค่อยลำลายำนะกระส่เบืงแรกกรขาวเลยว่าเจ้าก็จะแพ่งเจ้าหรือบานนี้มันน้ำดำนี่จะยังแพงอยู่ขาวแล้วเขาจะเป็นยังไงปูไปเบื้องไรกก็หงวังเงินโอ้ยไปนักเนี่ ดีอย่างเสียอย่างเนาะเสื้อแจ็บก็ตเสื้อยจ็คเกินหียไปพอดูไม่ต้องใส่เดี๋ยวหมดนะต้องปล่เนาะเดี๋ยวไปล่ำาอนขะบดีไย้ล่ำวันวไปได้บายกันแล้วดูต้อาเสื้อใส่ลอำดูองดูไปโฆษณาให้ยายนโา ว่าสลุกนี่สิหรอลใช่คะอจจะเอแต่ว่าเป็นจริงก็ช่วยจริงรอดาะอะไรสบู